ครับผมสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับคือ เซ็นเซอร์วัดรอบนะครับ ของยี่ห้อฮิตาชินะครับ วัดรอบขึ้น F9 นั่นแหละครับเนี่ยครับ สาเหตุที่ขึ้น F9 เนื่องจากว่า เซ็นเซอร์ตัวนี้แหละครับ มันวัดรอบไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับ มันวัดรอบไม่ได้ มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ ที่ทำให้มันวัดรอบไม่ได้ สาเหตุของมันก็คือ <coughs> หนึ่งตัวมันเสียเองนะครับ ต่อมาก็สายมันขาดนะครับนั่นนะครับ ต่อมาสายมันขาดหรือว่าแจ็คเสียบตัวเนี้ยครับมันสกปรกนะครับ มันเป็นขี้เกลือนะครับทีนี้ แล้วก็มาตัดต่อตรงนี้ก็ได้นะครับตรงกันไปเลยนะครับ สายในสายนั้นนะครับเพราะมี3สายเท่านั้นเองครับนะครับ ถ้ายังไม่ดีอีกเราก็ไป เช็คดูที่บอร์ดนะครับ ว่าไอตัวที่เสียบเข้าบอร์ดก็เป็นขี้เกลือได้เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นสาเหตุ ของตัวนี้วัดรอบไม่ได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัววัดรอบนะครับ ถ้าตัวนี้วัดรอบไม่ได้ อย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้ว่ามันเสียนะครับ ต่อมาก็อาจจะเป็นพวกเฟืองคอล่าพวกนี้นะครับ มันแตกนะครับ พอมันแตกปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะวัดรอบไม่ได้คือรอบไม่ได้เท่านั้นเองครับนะครับ มันแตกแบบนี้กันเลย <coughs> เพราะว่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ เฟืองคอล่าเมื่อมันวัดรอบไม่ได้ <coughs> เมื่อไอ้ตัวนี้แตกนะครับ มันวัดรอบไม่ได้ ไอ้ตัวนี้ก็ฟ้องนะครับ ขึ้น F9 นะครับ สายพานหย่อนยานหมุนรอบไม่ได้ มันก็จะ <coughs> ไอ้ตัวนี้วัดรอบไม่ได้ จากพูเล่ <coughs> มันก็ขึ้น F9 นะครับ แต่ถ้าไอ้ตัวนี้เสียมันก็ขึ้น F9 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับทีนี้ เราจะมาเช็คยังไงว่า ตัวนี้มันดีหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะสับสนว่ามันดีหรือเสียประมาณนี้นะครับถ้ามันดีเราทดสอบวัดดูมันก็รู้เลยนะครับว่ามันดีหรือเสียนะครับ แต่ถ้าเราวัดแล้วนะครับ มันนิ่งสนิทหมดเลยนะครับ แสดงว่ามันเสียนะครับ ทีนี้ เราเข้าใจกันแล้วว่า <coughs> มันเป็นตัววัดรอบนะครับ เป็นเซ็นเซอร์วัดรอบส่งสัญญาณขึ้นบนบอร์ดนะครับถ้าข้างล่างพวกข้างล่างนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ว่าสายพานหย่อนยานเฟืองคอล่ามันแตกนะครับ พวกนี้ครับมันก็วัดรอบไม่ได้ หรือว่าแจ็คเสียบมันเป็นพวกนี้มันสกปรกสัญญาณไม่ผ่านเข้าไปหาด้านบนได้ <coughs> ไอ้ตัวนี้ ส่งสัญญาณไปไม่ได้เนื่องจากว่าแจ็คมันสกปรกสายมันขาดประมาณนี้ครับมันก็ส่งไปไม่ได้ สักแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้น F9 นั่นแหละครับ ทีนี้ ถ้า <coughs> เราจะวัดดูนะครับ เราวัดแบบไหนนะครับ ถ้าเราวัดแล้วนะครับ <coughs> ถ้ามันนิ่งสนิทนะครับ ถ้ามันนิ่งสนิทเลยนะครับ สมมุติว่าเราจะวัดแล้วนะครับดูเข็มนู่นนะครับเข็มตรงนู้นนะครับเข็มจะนี่เข็มมิเตอร์โอเคเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราวัดรอบ ไอ้ตัวนี้มันดีหรือเสียนะครับ แล้วก็ <coughs> มาแตะสายขาวตัวนี้เป็นหลักนะครับ สายขาวตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ สายขาวของมันนะครับ มันจะมี <coughs> ขาวดำแดงนะครับ ทีนี้ ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราแตะแบบนี้นะครับฝั่งนี้ แบบนี้มันไปได้แสดงว่ามันดีแหละครับอันนี้ครับมันดีนะครับ มันดียังไงทีนี้ถ้าเรา <coughs> สลับขั้วนะครับ สลับขั้ว มิเตอร์นะครับเอาทีนี้เราจะเอาสีดำไปแตะนะครับ ไปแตะสีขาวนะครับ เราเอาขั้วมิเตอร์ไปแตะสีขาวเอาสีแดงเข้าไปแตะ มันจะนิ่งสนิทเลยนะครับเนี่ยครับมันจะนิ่งสนิท จะนิ่งสนิทนะครับไม่ดิ้นไม่ไหวไปไหนเลยนะครับ ถ้า <coughs> เรากลับขั้วเอาสีแดงมาแตะ <coughs> มันจะไปหมด เอาสีแดงไปแตะก่อนนะครับแตะสีขาวไว้เป็นหลักนะครับจากนั้นมา <coughs> เราก็มาแตะ <coughs> สีดำ มันไปได้ สีแดงมันไปได้ ถือว่า <coughs> ไอตัววัดรอบนี้ดีนะครับทีนี้ <coughs> ถ้าเราสลับขั้วอย่างเมื่อกี้นะครับทดสอบเอาสีดำมาแตะสีขาวเป็นหลักนะครับ เอาสีดำมาแตะสีขาวเป็นหลักจากนั้นมาเราก็เอามิเตอร์สีแดงนะครับไปไล่แตะ ระหว่างสีดำกับสีแดงมันนิ่งสนิท อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับทีนี้เราก็จะมาปล่อยสีขาวออกนะครับเราจะออกปล่อยมือจากสีขาวเราจะมาแตะสีแดงกับสีดำนะครับ ถ้ามันไปได้แบบนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ นะครับ ไปได้เลยนะครับ สังเกตดูง่ายๆถ้าเราเอา <coughs> มิเตอร์นะครับ <coughs> สีดำนะครับ มิเตอร์สีดำนะครับไปแตะนะครับ ไปแตะสีขาวแล้วเอาสีแดงมาไล่แตะนะครับ มันจะไม่ไปมันไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับถือว่ามันใช้ได้นะครับถ้าเรากลับขั้วปุ๊บนะครับ <coughs> เอาสี แดงนะครับเอาสีแดงมา แตะสีขาวไว้เป็นหลักนะครับจากนั้นมาเราก็เอามาแตะดูสีดำมันขึ้น สีแดงมันขึ้นแต่ค่าของมันจะ ไม่เท่ากันนะครับ <coughs> เพราะว่าระบบเซ็นเซอร์ของเขา <coughs> มันจะส่งค่ามาไม่เท่ากันนะครับเพราะไอ้มันอยู่ด้านในนี่แหละครับ <coughs> จากนั้นมาถ้าเราเอาตัวนี้มาแตะทั้งคู่ระหว่าง สีแดง กับสีดำ เข็มก็จะขึ้นถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้า <coughs> เราแตะยังไง ไม่ว่าจะสลับสายแบบไหนยังไงมันก็ไม่ขึ้น <coughs> อันนี้ถือว่ามันเจ๊งไปแล้วนะครับ มันก็มีการวัดประมาณนี้นะครับเพราะไอ้ตัวนี้เราไม่ต้องใช้แม่เหล็กก็ได้นะครับ <coughs> ตัวนี้ครับไม่ต้องใช้แม่เหล็ก มาทับก็ได้เพราะว่ามันไม่เหมือนของโตชิบ้านะครับโตชิบ้าเราต้องเอา <coughs> แม่เหล็กมาวางทับเพราะว่าแม่เหล็กตัวนั้นอ่ะ เขาจะอยู่ตามสภาพปกติของเขาเลยถึงเขาจะวนแต่ค่าของเขาได้แต่ว่าไอ้ตัวพูเล่ตัวนี้ครับไอ้ตัวเซนเซอร์ตัวนี้มันจะอยู่เป็นจุดมัน มันจะวัดรอบของมันไป เพื่อ ไปเสียดสีกับตัวนี้ครับเพื่อที่จะรับกันนะครับ มันจะไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เป็นตัววัดรอบเท่านั้น <coughs> มันเลยไม่ต้องการที่ว่าจะส่งสัญญาณไปหาข้างบนโดยการวางทับ <coughs> เหมือนของโตชิบ้านะครับ มันหมุนวนอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราจะวัดก็เข้าใจแล้วนะครับ ว่าวัดแบบไหนยังไงนะครับ เพราะว่า <coughs> ไอ้ตัวนี้ มันเป็นตัววัดรอบนะครับ เป็นตัววัดรอบ วัดรอบได้แล้วส่งสัญญาณไปหาบอร์ดด้านบน บอร์ดด้านบนก็จะสั่งงานมาตามปกติทำงานได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ <coughs> ย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าไอ้ตัวนี้เสียแจ็คมันสกปรกสายมันขาดนะครับ มันส่งสัญญาณไปด้านบนไม่ได้ หลังจากที่มันหมุนไปได้สักแป๊บหนึ่งมันก็จะล็อกติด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 ขึ้น F9 นะครับ ต่อมาถ้าเฟืองคอล่าตัวนี้แตกนะครับ ถ้าเฟืองคอล่าตัวนี้แตก พอมันหมุนไปได้สักพักหนึ่งนะครับ รอบมันไม่ได้นะครับ เกินเวลาของมันไป มันก็จะขึ้น F9 ได้เหมือนกันนะครับ สายพานหย่อนยานเกินขนาดของมัน <coughs> หลังจากที่มันเริ่ม speed นะครับ เริ่ม speed นานๆไปปุ๊บเนี่ย <coughs> ถังรอบไม่ได้มูเล่มันหมุนรอบไม่ได้ มันก็จะขึ้น F9 ได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมาก <coughs> มันจะเป็นที่ เฟืองคอล่าแตก <coughs> ทีนี้ก็ เซ็นเซอร์ตัวนี้แจ็คเสียบมันสกปรกไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือว่าไปไอตัวที่ไปเสียบที่บอร์ดนะครับ ให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปเช็คดูนะครับ แต่ส่วนอาการที่ <coughs> พอเรากดขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยครับ กด power ปุ๊บ <coughs> ยังไม่ทันกด start หรือว่ากด start F9 ค้างอยู่ตรงนั้น แสดงว่ามันเป็นที่บอร์ดครับ เป็นที่ Hall sensor ของบอร์ดเลยนะครับว่า <coughs> ไอตัวที่ส่งสัญญาณมาหาตัวนี้นะครับ มันเสียที่บอร์ดเลยนะครับ ต้องไปเช็คที่บอร์ด <coughs> ก่อนอื่นต้องไปเช็คที่แจ็คเสียบของบอร์ดก่อนนะครับทีนี้ก็ไล่ไป ไล่ไปเรื่อยๆไล่ลงมาจนถึงข้างล่างนี่นะครับ <coughs> เพราะว่าอาการของ F9 มันก็จะมีประมาณนี้เท่านั้นเองครับ มันเป็นมาจากช่วงล่างทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามัน จะวนรอบอยู่ตรงนี้ครับ รอบของมันทีนี้ถ้ารอบไม่ได้มันก็จะขึ้น F9 นะครับ สัญญาณด้านบนส่งมาไม่ได้ มันก็จะขึ้น F9 ทันทีนะครับ ทีนี้ไอตัวนี้ก็เป็นข้อมูลที่ ให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปเช็คดูนะครับ เพราะว่า <coughs> ไอ้3ตัวเนี่ยครับไอ้ที่ผมวัดดูนะครับ มันดีหมดนะครับ <coughs> ถ้าเราวัดยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ามันเสียนะครับ มันเลยวัดไม่ขึ้นนะครับ แต่โอกาสเสียพวกนี้ครับ มีน้อยมากครับ นอกจากว่า <coughs> มันจะแตกนะครับ แตกมีรอยน้ำเข้าหามันได้ประมาณนี้มันมีโอกาสเสียได้ แต่ถ้ามันยังอยู่สภาพปกติแบบนี้นะครับ มันไม่เสียนะครับ เท่าที่ผมเจอมาบ่อยๆ มันไม่ค่อยเสีย ส่วนมากที่มันขึ้น F9 <coughs> ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นที่แจ็คเสียบสกปรกบ้างนะครับเฟืองคอล่ามันแตกบ้าง หรือว่าที่แจ็คเสียบที่บอร์ดข้างบน มันเป็นขี้เกลือสะสมมาเยอะ <coughs> เหมือนครับ อันนี้ก็ยังเป็นขี้เกลือ เขียวๆออกมาเนี่ยครับเนี่ยครับเขียวเขียวเลยนะครับนะครับ อันนี้ถ้าเรา <coughs> ไม่ทำความสะอาด ใช้ไปสักพักมัน สัญญาณไม่ผ่านไปจากตรงนี้ได้ มันก็จะขึ้น F9 ได้เหมือนกันนะครับนะครับเขียวๆเลยนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องละเอียดหน่อยนะครับว่าการที่จะไปซ่อมบำรุงมันเราต้องละเอียดหน่อย อย่ามองข้ามเด็ดขาดบางครั้งเรื่องนิดๆหน่อยๆมันเป็นเส้นผมบังภูเขาให้เราได้เลยนะครับปวดหัวเลย <laughs> นะครับ อันนี้ก็ <coughs> วิธีวัด เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับก็วัดกันประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าวัดแล้วมันไม่ขึ้นสักเส้นสักสายเลย ถือว่ามันเสียเลยนะครับ คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับ และขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจผมนพดลสีมาลานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ